ในโลกที่มีการแสดงแสนยานุภาพทางทหารอยู่เสมอ บางเหตุการณ์ก็ได้กลายเป็น ตำนาน ที่โลกต้องจดจำ วันนี้ช่อง Aircraft Update จะพาคุณไปชมขบวนพาเหรดทางทหารของเยเมนที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามอง เยเมนได้จัดการแสดงพาเหรดทางทหารครั้งใหญ่ ซึ่งไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงพลังทางทหาร แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศด้วย ภายในงานมีทั้งโดรนรุ่นใหม่ล่าสุด ขีปนาวุธระยะกลางและไกล รถหุ้มเกราะหนัก และอาวุธที่พัฒนาโดยวิศวกรชาวเยเมนเอง ซึ่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกประหลาดใจ นี่ไม่ใช่แค่การแสดงแต่คือ ข้อความที่ชัดเจน ว่าเยเมนในวันนี้พร้อมปกป้องแผ่นดินของตนอย่างเต็มที่ ไฮไลท์ของงานคือโดรนจู่โจมรุ่นใหม่ของเยเมนที่สามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายเทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาโดยทีมงานภายในประเทศ ซึ่งเป็นหลักฐานขององค์การพึ่งพาตนเองและพลังแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีการโชว์ขีปนาวุธพิสัยกลางที่สามารถโจมตีเป้าหมายระยะไกลได้อย่างแม่นยำ มีการยิงสาธิตระหว่างงานทำให้เสียงระเบิดดังก้องไปทั่วลานพาเหรด ผู้ชมหลายพันคนส่งเสียงเฮด้วยความภาคภูมิใจและตื่นเต้น บรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความเป็นระเบียบและวินัยของทหารเยเมน ทหารนับพันเดินขบวนอย่างพร้อมเพรียง เครื่องแบบสะอาดเรียบสวยเพลงชาติบรรเลงก้องไปทั่วสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในชาติและความสามัคคีของกองทัพ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า ขบวนพาเหรดครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแสดงพลัง แต่เป็นสัญญาณทางการเมืองและการทหาร ที่บ่งบอกว่าเยเมนพร้อมยืนหยัดในทุกสถานการณ์ และจะไม่ยอมถูกกดดันอีกต่อไป จากภาพถ่ายมุมสูงของโดรนเราเห็นภาพอันน่าทึ่ง ทหารเดินเรียงเป็นแถวอย่างสวยงาม รถถังและรถหุ้มเกราะเคลื่อนตัวพร้อมกันอย่างแม่นยำ ราวกับเป็นการประกาศให้โลกได้รู้ว่า เยเมนยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงในทุกความท้าทาย นี่คือขบวนพาเหรดทางทหารของเยเมนที่สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลก อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Aircraft Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารและวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารเครื่องบินรบและพลังแห่งน่านฟ้าที่คุณต้องดู